เอา เกิดอะไรขึ้นชินจัง <laughs> โอ้ช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้เป็นไรเนี่ย เอา เดี๋ยววางแผนอยู่ ก่อนพักเที่ยง <laughs> เอาช็อตโอ้ลิก ปาด โอ้น่าจะโดนหลุมน้ำแล้วเปล่าเนี่ย โอ้อาการหนักเลยชินจัง เดี๋ยวเอารถน้ำมาก่อน เอา รถไถ ดิดฝาบอกโอ้ดิดฝาครับ ดิดฝาแล้วก็ดินใส่นะ เทิน ต่อบ่ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ลื่นครับพี่น้องลื่น น้ำออกเลย <laughs> เอาโอ้ แกพาก็มาวันนี้ แต่ตัวเดี๋ยวใจกระแตใส่ยง เราต้องเอาดินรองใส่ครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว เอาจะขึ้นไหม เอ้กระแตใส่ยงกระแตใส่ยง เดี๋ยว เราต้องเอาดินใส่ครับดิ เดี๋ยวไหมบอก โอ้
ว่า นายหมด
แล้วพอ
โอ้อะไรนะ โอเคช่วยปืนกูครับ
ชาร์จยาง
ดินเปียก หนัก อันนี้น่าจะน้ำค้างอยู่หรือเปล่า เห็นไหมโอ้ เอาบองหาไม้ก่อน โอ้เมื่อวานตอนเย็นนี่ฝนตกหนักนะพี่น้องรถค้างๆเลยครับ อันนู้น APR โอ้โห เขาแก้พาครับนู่นเจ้าสุดรอคันไหมคันไหม ขุนแผน <laughs> มีขุนเงินแล้วนั่นขุนแผน ตั้งสมมติเองเลย เดี๋ยวรอแกหาไม้ก่อนครับ มาชม3พลังเลย50บวก50เป็น100ครับตัวนี้อีก210 เป็น310แรงครับตอนนี้จะขึ้นหรือเปล่า อ้าวนี่ไปไหน300แรง เอายังไง เอาเลย ขึ้นไม่ขึ้น โอ้โห คนไหนดันนะคนไหนดันนะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวไปช่วย กระแทกด้านท้ายด้วย เอา3พลัง เป็นยังไง เอาตะแกรงผ้าได้สัญญาณด้วยครับ เปลี่ยนร่องบ่หรือยังไง เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไม่ขึ้น โอเค อะซองเนาเสียกงไป <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูขุนแผนหน่อยฝั่งนู้นครับ